วันนี้การไปออกเดทของคุณแล้วคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ อ่อนไหวมาก คิดวิตกกังวล หรือรู้สึกตัวเองไม่ดีพอสักที คุณอาจจะมี Wounded Feminine Energy หรือพลังงานเพศหญิงที่ได้รับบาดแผลมาแบบไม่รู้ตัวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับ Lady Eye เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆเคยไหมคะ บางคนนะ ต่อให้ที่จะมี mindset Blackcat แต่ก็เป็น Blackcat ได้ไม่เต็มตัว หรือจะเป็น Feminine Energy ก็รู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่ได้ relax หรือมีพลังงานเพศหญิงสูงขนาดนั้นนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าจริงๆตัวเองเนี่ยมี Wounded Feminine Energy หรือว่าพลังงานเพศหญิงที่ได้รับบาดแผลแล้วคุณก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะ โอเคค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเจออายนะคะอายหรือ Lady Eye ตอนนี้อายช่วยให้ผู้หญิงนะคะ สมหวังในความรักผ่านพลังงาน Feminine Energy และ Mindset แบบ Blackcat Energy นะคะ ใครสนใจเรียนออนไลน์นะคะ สามารถทักไปที่ Facebook Lady Eye ได้เลยนะคะ วงเล็บนะคะกับ No Contact เช่นเดียวกันค่ะ ใครอยากทำ No Contact นะคะ ได้รอดตลอดรอดฝั่งแล้วก็ถูกวิธีนะคะ ทักไปที่ Facebook Lady Eye ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ อย่างที่อายพูดไปนะคะ ตอนต้นคลิปเนาะ จริงๆเนี่ยอายนะคะยังไม่เคยฟังคือปกติอายจะไม่ได้ฟังเขาเรียกว่าไงในเรื่องของพอดแคสต์ที่เป็นคนไทยเนอะอาจจะมีคำแปลที่ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่า wounded ก็คือบาดแผลนั่นเองค่ะ ทุกคนคะ เราต่างรู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยมีทั้งพลังงาน masculine และ feminine เช่นอายเป็นผู้หญิงอายสามารถมี masculine energy ได้เหมือนกันนะคะ เช่นถ้าเกิดอายชอบควบคุมสถานการณ์ ชอบรู้สึกจะ plan ทุกอย่าง ชอบเป็นคนที่ ทำอะไรให้อีกฝ่ายมาก อันนี้ก็คืออายมีพลังงาน masculine energy หรือพลังงานเพศชายมากเกินไปในตัวนะคะ ลายบอกเสมอว่าทำไมคะเราถึงต้องมี feminine energy เพราะเราเนี่ยจะมีความสุขในความสัมพันธ์ได้มากขึ้น เพราะเราได้เป็นอย่างที่เพศเราถูกสร้างขึ้นมา ทีนี้นะคะที่อายบอกไปตอนต้น เวลาที่คุณเนี่ยได้รับนะคะบาดแผลมาแบบไม่รู้ตัวลักษณะนะคะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าออกเดทเนี่ยแล้วก็มีความไม่มั่นใจ รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ หรือแม้กระทั่งนะคะไออาการเปรียบเทียบลึกๆ เช่นคุณไปดู follow เขานะคะเขา follow ใครบ้าง แล้วคุณก็มาเปรียบเทียบ ไปดูรูปบิกินี่แล้วคุณก็รู้สึกทำไมฉันอ้วนจังนะคะ หรือว่ารู้สึกอ่อนไหวได้ง่าย ชอบคนอื่นได้ง่ายนะคะ อันนี้คลิปนี้อายขออนุญาตไม่พูดเรื่อง attachment style นะคะ อายกำลังพูดถึงพลังงานและพูดของผู้หญิง อะไรก็ตามถ้าคุณเป็นผู้ชายคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะ ทีนี้เนี่ยรวมไปถึงการกลัวที่จะถูกปฏิเสธด้วยค่ะ การไปออกเดทหลายๆครั้งเนี่ยสาวๆมาถามอายค่ะ ทำยังไงให้มีความมั่นใจ ในการไปออกเดทสักทีไล่เข้าใจค่ะเดทสมัยนี้มันท้าทายไม่ใช่ว่าเดทปุ๊บเจอเดทแรกมันเกิดขึ้นค่ะแต่มันน้อยคือแบบ เดทแรกปุ๊บแล้วก็ลงหลักปักฐานด้วยกันเลยเนาะทีนี้เนี่ยการที่มีลักษณะเช่นเราอาจจะกลัวการปฏิเสธการยึดติดอีกหนึ่งการยึดติดนะคะแล้วไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic หรือไม่มีชื่อเรียกรู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่ดีอะค่ะแต่ออกมาไม่ได้อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะที่ คุณนะคะกำลังได้รับนะคะบาดแผลจากการที่คุณมีพลังงาน Wounded Feminine Energy อยู่นะทีนี้เนี่ย รวมไปถึงบางครั้งเนี่ยคุณก็จะรู้สึกไม่ว่าจะทั้งโดดเดี่ยวหรือว่าต้องการที่จะควบคุมสถานการณ์ด้วยเหมือนกันนะทีเนี้ยค่ะการที่เรารู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าการที่เรามีพลังงานหรือว่าการมีบาดแผลแบบเนี้ยมันไม่ได้ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์แน่นอนนะคะเพราะข้อแรกถ้าเกิดคุณไม่มีความมั่นใจคุณรู้สึก insecure นะแล้วเวลาคุณไปออกเดทอายบอกเสมอผู้ชายเซนได้นะคะมันจะส่งผลไปถึง mindset และทัศนคติการมองโลกของคุณนะทีนี้เนี่ย สาเหตุก็มีสาเหตุได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในวัยเด็กคุณอาจจะโตขึ้นมาใน เขาเรียกว่าไงในสังคมที่คุณอาจจะไม่ได้มีเพื่อนเยอะก็ตามหรือว่าเพื่อนคุณอาจจะบุลลีคุณก็ตามมันสามารถเป็นบาดแผลที่สะสมมาแล้วก็ ออกมาตอนโตแล้วมันก็ออกมาจากกิริยาหรือความรู้สึกของคุณหรือแม้กระทั่งนะคะการกระทำในความสัมพันธ์ด้วยนะหรือว่าจะเป็นสาเหตุที่มาจากความสัมพันธ์ที่ ไม่โอเคนะคะไม่ว่าจะเป็นการถูกบีบบังคับหรือผู้ชายถ้าเกิดเขา toxic กับคุณมากเขาก็จะตำหนิคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกตัวเองไม่ดีพอถึงบอกว่าต่อให้วันนี้คุณมีตำแหน่งหรือคุณจะเป็นมิสแกรนด์นะคะถ้าคุณอยู่กับผู้ชายที่ toxic มากๆตำหนิคุณมันทำให้คุณมีบาดแผลค่ะต่อให้คุณวันนี้คุณเป็น feminine นะคะแต่งตัวใส่ชุดเดรส ไม่ได้แปลว่าคุณจะ feminine ได้มากพอหากคุณยังมีบาดแผลเหล่านี้อยู่ในใจนะ ทีนี้เนี่ย อีกหนึ่งอย่างเหมือนกันค่ะก็คือความกดดันทางสังคมเนาะใครที่เรียนกับ RR เคยจะบอกแล้วนะว่าบางทีเราต้องเลิกดูพวกโซเชียลมีเดียบ้างนะคะเพราะว่าก็พูดตามตรงนะคะเดี๋ยวนี้ความสวยมันคลินิกความสวยมันเข้าถึงง่ายเนาะคือไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะแล้วคลินิกก็เปิดกันเยอะมากทำให้สาวหลายคนเนี่ยสามารถเข้าถึงความสวยความงามได้อย่างเร็วด้วยแล้วก็แทบจะเขาเรียกว่าไงอะสวยแบบเสร็จสรรพอะกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้ทำให้สาวๆหลายคนเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่าง feminineenergy คือการ relax ได้เต็มร้อยเพราะว่าแรงกดดันทางสังคมเนี่ยโอ้โหคือเปิดโซเชียลมีเดียไปนี่คือแบบอายรู้สึกกับโอ้โหทำไมฉันถึงแบบตัวใหญ่จังเลยทั้งที่จริงแล้วไม่ค่ะต่อให้คุณจะตัวใหญ่หรือไม่ใหญ่มันก็ไม่จำเป็นแต่สุดท้ายแล้วแรงกดดันทางสังคมอะค่ะก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบาดแผลของคุณได้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ กับผู้หญิง คุณรู้ไหมคะว่า กับผู้ชาย อายบอกนะคะ ผู้ชายเขาก็มีพลังงาน feminineenergy ใช่ไหมคะ แต่ผู้ชายก็สามารถมี wounded feminineenergy เหมือนกัน สังเกตจากอะไรรู้ไหมคะ เช่นถ้าเกิดอายทำคลิปอะไรบางอย่างที่อายพูดถึง ผู้ชายที่ masculine energy การที่ผู้ชายบางคนมาคอมเมนต์ตำหนิอายนะคะ หรือว่าอาจจะตีความผิดจากที่อายสื่อสารไปเนี่ย แล้วก็เป็นการออกตัวแรง เพราะว่าการสื่อสารของอายอะค่ะ มันไปกระตุ้นบาดแผลนะคะ มันไปกระตุ้น wounded feminine energy ของเขาเหมือนกันค่ะ ถ้าบางครั้งนะคะ หรือสาวๆวันนี้เราโดนกระตุ้นจากอะไรบางอย่าง เช่น ถ้าเกิดมีผู้ชายคนหนึ่งพูดเรื่องผู้หญิงหน้าเงินขึ้นมา แล้วเรารู้สึกร้อนตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นึกออกเปล่า <laughs> นั่นอาจจะแปลว่าเราจะมีบาดแผลบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องนั้น คนที่มีสุขภาพจิตที่ดีหรือพลังงานที่ healthy ไม่ว่าจะเป็น healthy masculine energy หรือ healthy feminine energy เนี่ย เขาจะไม่ take พวกนี้ค่ะ จะไม่รับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเอง <laughs> เพราะว่าฉันได้ชำระล้างนะคะ บาดแผลทุกอย่างไปหมดแล้ว พอจะเห็นภาพไหมคะ โอเค ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าทำไมคุยกับใคร ก็เสีย self ตลอด คุยกับใครก็ตามผู้ชายตลอดนะคะ คุณอาจจะมีบาดแผลและมีพลังงานแบบนี้ทำให้คุณไม่สามารถ relax ได้ รวมไปถึงเกิดวันนี้มีคำถามจะถามอาว่าทำยังไงดีคะให้เขากลับมาสนใจเหมือนเดิม อันนี้คุณอาจจะมี wounded feminine energy ก็ได้นะ การที่อยู่ใน feminine energy เต็ม 100% อาไม่ได้บอกให้ทุกคนไปเลิศเชิดไม่สนใจผู้ชายนะ แต่คือการที่คุณรักและเข้าใจว่าตัวเองดีพอ จริงๆวิธีแก้ไขเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่อารู้สึกว่าสามารถหาได้จากเขาเรียกไม่ต้องเป็นการแบบไป search หาวิธีเฉพาะก็ได้นะคะ จริงๆการมี self love เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แต่อาแค่รู้สึกว่าสาวๆหลายคนน่ะ พอเราต้องมารู้ก่อนนะคะ สังเกตตัวเองว่าโอเคฉันมีจุดนี้บาดแผลที่ฉันไม่มั่นใจเพราะอะไร เพราะว่าหรือบางคนโตมาในครอบครัวที่แบบพ่อแม่มีบุคลิกเป็น narcissistic ก็มีนะคะ คุณแต่งตัวนิดนึงเขาจะตำหนิคุณโดยการว่าโหแต่งอย่างนี้จะไปแบบทำอะไรที่ไหน โดยบางคนใช้คำพูดที่ไม่ดีกว่านี้ก็สามารถทำให้คุณเป็นคนที่โตมาและเป็นผู้หญิงที่ไม่มั่นใจได้ และมันจะเป็นรองในความสัมพันธ์นึกออกใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วอะค่ะว่าอดีตหรือประสบการณ์ทำให้เราเป็นผู้หญิงที่มี character หรือลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่อยากให้ผู้หญิงทุกคนพูดกับตัวเองคืออะไรรู้ไหมคะ มันเป็นแค่อดีตค่ะ ตอนนี้อย่างน้อยคุณได้รู้แล้วบางคนน่ะไม่รู้ด้วยซ้ำไงว่าที่ตัวเองอะเหมือนวิตกกังวลหรือเป็นบ้าเร็วเพราะอะไรนึกออกปะเพราะมันไม่เคยรู้ไงคะว่าสาเหตุจริงๆของตัวเองคืออะไร พอเรารู้สาเหตุอย่างน้อยเราจะได้รู้แล้วไงว่ามันมีที่มาที่ไป คุณไม่ได้เป็นอย่างนี้โดยธรรมชาติ 100% เพราะฉะนั้นสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นรอบตัวสาวๆอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วก็ไปค่ะ ถ้าเรารู้ว่ามันมีสาเหตุ วันนี้เรายอมให้อภัยตัวเองกลับมารักตัวเอง แล้วปล่อยตัวตนเก่าไปได้ไหมคะ วันนี้เราจะเป็นผู้หญิงคนใหม่ที่มีพลังงาน feminine energy relax เมื่อเรารู้แล้วว่า ประสบการณ์นะคะ หรือ background อะไรบางอย่างของเราทำให้เราเป็นอย่างนี้ แต่มันไม่ได้เท่ากับว่าเราต้องเป็นต่อไป ให้อภัยตัวเอง มี self love กับตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะนะ กับความรักกับผู้ชายนะ ถึงแม้ว่าอายเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยผู้ชายทำไม่ดีกับเรายังไง แต่อายบอกเสมอ ถ้าวันนี้สาวๆฟังอายแล้วได้สุลต่านอายยินดีด้วย เพราะผู้ชายดีๆอ่ะมีเยอะจริงๆค่ะนะคะ เลือกที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่าจะทั้งกับคนรักนะ การมองคนรักในแง่บวกวงเล็บนะคะ อย่าบวกเกินไปนะ เอาแบบตามความเป็นจริงนะคะ <laughs> พูดอย่างนี้เดี๋ยวแสนดีซินโดรมกันอีกนะ กับเพื่อนหรือกับผู้หญิงเพศเดียวกันค่ะ ผู้หญิงที่มีพลังงาน Wounded Feminine Energy นะคะ ก็มีแนวโน้มเหมือนกันค่ะ ที่อาจจะชอบแซะคนอื่นนึกออกปะ บางทีอายบอกก่อนว่าแซะเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ อายไม่ได้ว่าอะไร แต่เพียงแค่ว่าแทนที่เราเนี่ยจะแซะเพื่อความสนุก ลองกลับมาดูไหมคะว่ามีบาดแผลตรงไหนของเราเนี่ยที่มันไม่รับการเยียวยานะคะนะ ทีนี้อะไรก็ตามนะ อายยังสนับสนุนอีกวิธีหนึ่งนะ ก็คือการทำสมาธิค่ะ ซึ่งการทำสมาธิไม่ได้บอกทุกคนต้องไปฟังแบบเป็นพระอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถเสิร์ชหาไกด์ทำสมาธิแบบผ่อนคลาย 5 หรือ 10 นาทีก็ได้ค่ะ การทำสมาธิทำให้สาวๆอยู่กับปัจจุบันแบบขั้นสุดค่ะ แล้วสาวๆจะนึกได้ว่าตอนที่คุณอยู่กับปัจจุบัน ตอนที่รู้ว่ามือซ้ายมือขวาอยู่ตรงไหนเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่สบายใจมากที่สุดนะ โอเคค่ะ จริงๆยังมีอีกวิธีอื่นมากมายว่าจะเป็นคุณอาจจะไปบำบัดหรือจะเขาเรียกไง ทำ inner work อะค่ะ หรือว่าการสำรวจตัวเอง การเขียน journal การเขียนสมุด เขียน ไดอารี่ เขียนบันทึกเนี่ยดีมากเลยนะคะ การเขียนบันทึกไม่ใช่การเขียนว่าวันนี้ฉันไปกินอะไรเล่นอะไรมา ไม่ใช่นะคะ คือการเขียนว่าฉันรู้สึกอะไร และตอนนี้ฉันมีเรื่องเครียดอะไรบ้าง การที่คุณเขียนออกมาในสมุดเนี่ยทำให้คุณได้ connect กับข้างในจริงๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้อายแค่จะมาบอกนะคะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีพลังงานนี้อยู่ และบางคนอาจจะมีมากหรือน้อยไม่เท่ากันด้วยเหมือนกันนะคะ ลองสำรวจตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า ยังไงก็ตามนะคะ ขอขอบคุณทุก Subscribe เลย ยังไงติดตาม EP ใหม่เร็วๆนี้ค่ะ